แกงปลา สบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้องเนาะ แล้วก็สบายดียามเช้าๆ หรือว่าจะเป็นพี่น้องอยู่เคออยู่ไกล ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ พี่น้องอยู่ต่างประเทศที่ติดตามชมช่องแม่ตาน้อยก็ขอทักทายสบายดี มื้อนี้แม่ตาน้อยนอนตาหน้าเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้เมือบ้าน แม่ตาน้อยคิดว่าจะไปหาตึกปลา เลาะตึกเบิ่งปลาตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย จักสิถืกหรือบ่กะไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าสิหมานหรือบ่ตึกปลามื้อนี้นะ ก่อนสิไปก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนเนาะ ที่เข้ามาติดตามชมช่องแม่ตาน้อยเนาะ เลยที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ตาน้อยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจการเฮ็ดคลิปต่อไปนะ โอ้ย ข้อยก็เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย แม่ตาน้อยกะสิเว้าหลายเนาะ เดี๋ยวมันสิสายได้สิฮ้อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนี้ก็หากะ 5 โมงพี่น้องเอ้ย ไปเลาะตึกเบิ่งปลาก่อน สิหมานหรือบ่กะไปลุ้นไปติดตามนำเดียวกับแม่ตาน้อยพี่น้องเอ้ย ไปๆ พี่น้องไป ตึกปลาแม่ตาน้อยไป ไปผู้เดียวก็ได้ ผู้พายังบ่ทันตื่น ตาน้อยตื่นแล้วอยู่นำพ่อเป็นตาเถกนะ ข้อยกะสิเว้าหลายเนาะ เดี๋ยวสิได้ย่างไปเบิ่ง เลาะตึกเบิ่งปลาก่อนพี่น้องเอ้ย ย่างไปก่อน ย่างไปก่อนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ก็คือฝนจะตกนะ เมื่อคืนนี้ปอกแป๊กปอกแป๊กพี่น้องเอ้ย ว่าเราจะห้ามข้าวแม่ตาน้อยบ่ ฮอดเดือน 12 ยังแป๊กแป๊กอยู่ฝนนะ มันนะ ท้องฟ้ากะที่มืดๆ ครึมๆ นี่ว่าเราฝนตกยามนี้สิเนาะ ข้าวเขาก็ยังสามมื้อดอก จักสิแล้วหรือบ่ได้เกี่ยวมื้อนี้กะ ไปหาเลาะตึกปลาก่อนพี่น้องเอ้ย ยังมื้อหาเกี่ยวข้าวกะ ไปกางจิลุงก่อนพี่น้องเอ้ย ยามฮอดหนองแล้วกางจิลุงก่อน จิลุงแม่ตาน้อยกางแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิได้ลงไปตึกมันก่อนบัดนี้ ถืกแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาเข็งกับปลาพี่เตียบน้อย ถืกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปลากระพุ้น ปลากระมุ่นน้อย ไปแล้วพี่น้องเอ้ย มีตัวยืดเลย มีแต่ปลากระมุ่นใช่ไหม นี่ก็ยังอันโหชี้ลงอัน อ้อ แต่จิลุงอยู่ได้ อ้อ ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่ช่ำนี่ ปลาก็มีตัวใหญ่ อ้าว สิดองก็ดอกกว่า ถืกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย รอบนี้สามตัว แดดก็เริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ย ถืกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาเข็งข้ามตัวหนึ่ง ปลากระมุ่นน้อยอีกตัวหนึ่ง ถืกสองตัว ไปจังเลย แม่ตาน้อยตึกจีลุงยังมาทันระยะพี่น้อย เห็นบ่คำเพิ่นมายามมอง เบิ่งบ่คำมายามมองก่อน ถืกอยู่บ่ ปุ๊ เพิ่นยามเลาะมาแต่พุ้นได้ ถืกเลยพี่น้องเอ้ย เห็นเป็นหยังอะ ดองแซ่ๆ ปลาเข็ง ตาน้อยกะท่าแต่ถึงพุ้น ปลาเข็ง ปลาค่อก็มี ตัวนี้อยู่แคบนี่ ดองจุนอยู่นะ ปลาเข็ง ตะเว็นก็เริ่มขึ้นสูงแล้วพี่น้องเอ้ย ก้อยกะตึกจีลุงยังบ่ทันย่าอยู่ น้อย ลงดินน้ำเด้อ ลงดินขี้ตมคือว่านนี่เด้อ ส่วนหลายจะเป็นปลาเข็งเนาะ ชะลาค่อยๆ ไปแต่พี่นะ เชื่อมองถืกเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาเข็ง ปลาค่อบ่มีเนาะ มีแต่ปลาเข็ง ปลด <coughs> ปลดอ่ะพี่น้องเอ้ย มองก็บ่ได้หื้อเด้ เดี๋ยวตอนกะเว็นก็มายามอีก พอดีขึ้นตะเกียวข้าวก็มายามอีก ข้าวก็ย่ำมาแล้วดอกมื้อนี้ เพราะว่ายังสามหื้อ คันบิยมัดตอนแลงจะน่าจะแล้ว อันนี้ตอนแลงก็มัด น่ะ ตัวนี้ก็ถืกนะแคบนี่เราพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ มองนี่ก็ห้องไม้อีก นี่มองห้องไม้อีกตัวพี่ เดี๋ยวให้บ่คำขึ้นมาปุ๊ดเอา โก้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  ปลาเข็ง เจเลอ เอาตัวเดียวนี่บ่ ผู้แถวนะถืกนะพี่น้องเอ้ย แถวบ่คำอยู่นะ สามสี่ตัว ปลาพี่แต้มก็มีเนาะ พี่เด้อตาน้อย ปลดเชือกกระต่าพี่น้อง เชือกกระต่าน้อย ปลดปลาเชือกอยู่แต่มองเนี้ยๆ น้อยๆ นึงนะ เพื่อจะดึงเอาได้กับพ่อแห้ง ขาดผม ปลาเข็ง ปลาค่อตัวหนึ่ง
ปลาเพิ่นเริ่มหมุนไปละนี่นะ
ตัวนี้พี่น้องเอ้ย
ปลาดุก ปลาเสิร์ฟปูกินไหมล่ะ
ปูกินมาแล้วเนาะ อย่างน้อยเดียวนึง นี่ตัวนี้ ปลาพี่แต้ม
เบิ่ง
อย่ามาเยี่ยมมันกระตาคนพี่น้องเห็นเป็นปิ้นเอาปิ้นเอา ป้าดได้หลายเลยพี่น้องเอ้ย กว่าคอยตึกอีลุงอีกปลาเข่งทั้งหลายเนาะปลาคอก็มีอยู่ ตึกจีลุงเลาะมาฮอดนี่เดี๋ยวหาจกหอยก็พี่น้องเอ้ยหอยคมได้นะนี่ หอยคมเฮากลับ เพราะว่าตอนนี้นะมันเคยเฮากลับเลยน้ำแห้งแล้วมันมาเฮากลับตอนนี้มันเป็นหุ้มไม่ว่าเดี๋ยวบางนี้นะ หุ้มไม่ว่าอยู่นี่มันเฮากลับนี่ แต่ว่าน้ำยังบ่ทันแห้งคักไปเลยมันก็บ่ค่อยมีไปเลยพี่น้องน้ำแห้งคักๆมันมีหลายเดี๋ยวมองนี้นะ แต่ละปีค่อยเคยมาจุกเอานี่ หอยนี่ เอาสองโน่อยู่ว่า
มันก็ไม่ได้จักนี้
ได้บ่ฟ้า บ่ได้ อีบ่ได้โอ้มันจมตลาด
ผู้ก่อน อันนั้นผู้ขี้ตมตะลุมผู้
หอยนะ
ขี้ตม เอออันนี้เจ้าคือเรื่องใหญ่
หอยกันหน่วยใหญ่ๆเนาะ หน่วยงามหน่วยใหญ่ บ่ที่ หยอดจิลุงมีหื้อจกหอยก่อนพี่น้องเอ้ย หอยหน่วยใหญ่ใหญ่หอยเฮากลับ ตอนนี้หลายเนาะ ตอนนี้หมุนขนาดเลย มันเท่าดอนเดียวนี่บ่หึ ตอนอื่นบ่มีบ่ เอ้า มันทำมองเดียวนี่ หน่วยใหญ่ๆงามๆทั้งหมดเลย เจ็บเลย เดี๋ยวย่างให้เบิ่งผู้พาเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยผู้พาเพิ่นจกพระ ทางนั้นคอยจกพระทางนี้ เบิ่งเส้นนี้บ่ได้บ่ได้บ่พระ ได้ ชิเลอหอยนะ มากองไว้นี่พี่น้องเอ้ยหอยเพิ่นกะ อันนี้หน่วยใหญ่ๆทั้งหมด เพิ่นมากองไว้นี่ ผู้พาเพิ่น
เอ้า อันนี้กัน อยู่แต่เลิกปูจ้ะ มันอยู่ตามแคมก็มี แต่มันอยู่เลิก นะ มันเยอะด้วย กูละคตอีเตก็ไม่ได้ กูละคตเป็นก็ได้ นั่นนี่กะ พอต้องหอยพัน
หอยพัน โอ้ หอยพันก็มี ตัวหอยพัน ปิดให้แม่เนี่ย แม่จับ
นี่อันแดงๆ แล้วบ่
เออ ไหน มาเบิ่งผู้พาไปจกหอยพี่น้องเอ้ย เชื่อกัน <coughs> เชื่อน้อยหลังแปนละ <laughs> เชื่อน้อยชงน้อย เพราะว่าเชื่ออยู่แต่เฮิรนบ่ได้เอามานะ เก็บนุงอยู่แต่หน้าพี่นอนแต่หน้าดิ ยังอยู่บ่ผู้พา
เอากำนึ่งย่างมีเบิดหนึ่ง
เอากำนึ่งยังมีเบิดพี่น้อง ไปจกหอยพอดีพี่
นี่
มาเบิ่งเอาเพิ่นจกนั้นได้หลายเลยพี่น้องเอ้ย
เอากำนึ่งละนี่
หอยเฮากาบพี่น้องเอ้ย แกงแซ่บแต่หอยเฮากาบเลย
แม่ มึงเอากำนึ่งมาหน่อยไง
เดี๋ยวค่อยสิได้ล้างก่อนมานี่ ล้างหอยก่อนพี่น้องเอ้ย ล้างบาดเดียวบ่ได้เด้ เพราะว่ามันหลายตึก หอยผู้พาไปจก ล้างก่อน
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งที่แม่พ่อเอาออกมา
เออ อ๋อ นั่นเฮากาบจะได้ถึงแล้ว
เขากระทงนี่ เลือกก็มีหัวอยู่
ล้างสองรอบจังเร็ว งามงามพี่น้องเอ้ย หอยเนี่ย
เลือกก็มีคือ
ได้หลายเติบเลย น้อยก็ได้ยาแล้วพี่น้องเอ้ย ตึกจิลุงหรือว่าจกหอยนะ ผู้พาเพิ่นก็ได้ย่างเมื่อก่อนแล้วได้ เดี๋ยวค่อยก็สิได้ย่างไปเอาเบอร์พักก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนี้ก็ 7 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย จะกินข้าวละ เดี๋ยวจะได้เมื่อกินข้าว หาให้อยู่กินนะกะ กินข้าวแล้วจะได้ลงไปหาเกี่ยวข้าวอีกก่อน บรรยากาศมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ป๊าดเตอ ฝนสิตกอีหลีบ่นี่นะ นี่แม่ตาน้อยสิได้ย่างไปเอาอันเบอร์พักก่อนพี่น้องเอ้ย เอามือพักมาหาให้กินนะ ปลาบอนตัวเยอะดีนะ เมืองแน่พี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ป้าดตกครึ้มคักครึ้มแน่นี่นะ เกี่ยวข้าวมื้อนี้สบายเลย แดดมีหอน แต่ยานเท่าฝนตกห่ำเข้าเท่านั้นละ นี่ค่อยย่างมาพักเลย อย่าหอดชวนพักค่อยแล้วได้ ย่างทำมาหอดอ่ะชวนพักแล้วพี่น้องเอ้ย พักค่อยก็ยังมาทันฮดได้มื้อนี้นะ เพราะว่าค่อยอันไปตึกป่าตั้งแต่เช้าๆพู้น ตั้งแต่จะได้เอาผักหอมก่อน ผักหอมก็เป็นดอกละนี่ โอ้เป็นดอกไว้อะดิเด็ดเอารถไปนี่ บ่ได้ลุกพี่น้องเอ้ยเด็ดเอา พอลุกกินมืด จะได้เอาชื้อมาหว่านใหม่ แต่งค่อยก็เป็นได้พี่น้องเอ้ยนะนี่ยังบ่ทันเยอะตาน้อยมีเห็นได้ใด ผู้พาตาน้อยเห็นเลยโอ้ยเป็นปีแล้วนี่นะ นะหน่วยนี้อยู่พระนี่ มีแต่หน่วยน้อยๆใช่ไหมละปีแล้วนี่ได้ปลูกช่องนานได้กินมากหลายพี่น้องเอ้ยปีนี้บ่เป็น บ่งามกุ๊กเหมือนกันนี่มานะ กำลังแคบนี้ละมากอะ เอาผักหอมยาช่วยเบอร์พักก่อนพี่น้องเอ้ย เบอร์พักก็เป็นเบอร์พักน้อยนะ ช่วยเนี่ยน้อยๆนึง มันแม่นพักหูยือได้เนี่ย พักน้อยพักแดงนั่นได้ เปิดก็ไม่ได้ค่อยช่อยนี่นะเขาช่อยแต่แบบว่าพักใหญ่ปุ๊ พักน้อยนี่เขาชานช่อยมันยุ่งเขาว่า เขาบอกคำเขาแม่ค่อย ปุ๊โอ้โหมันพี่น้องเอ้ยเบอร์บ่ค่อยได้กินเนาะ ผักกาดค่อยกะ เบาบางมาแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าช่วยกินเบอร์มันนานนี่งามพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่ได้ช่วยกินเบอร์ได้นานนี่นะแต่ว่ายังบ่ทันเยอะช่ำนานนั่นที่ค่อยอัน นั้นเมื่อกี้นะไปอัน ช่วยเมื่อกี้นะแม่ตาน้อยก็ได้ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ช่วยพักนะเดี๋ยวจะได้มือหาให้อยู่กินก่อนมานี่นะก่อนที่มือก็ให้พี่น้องเยี่ยมเบิ่งกันกระยังก่อนเนาะเบิ่งกระยังก็จะได้เบิ่งพักที่ค่อยช่วยเมื่อกี้นะมาเยี่ยมเบิ่งกระยังแม่ตาน้อยพี่น้องเอ้ยนี่เบอร์พักที่ค่อยช่วยเมื่อกี้นี่ก็ หลายๆตืบเลยพี่น้องเอ้ย ผักหอมเบอร์พักที่นี่ก็โอเคแล้วเบอร์พักก็ได้เดี๋ยวจะได้เยี่ยมกระยังค่อยก็ ที่ลุงค่อยก็ไว้นะกระยังนี่ มีครบชุดพี่น้องเอ้ยผักอีตู่ก็มี กระยังค่อยกะ มาเยี่ยมกระยังค่อยกะอันนี้ ปลาน่ะบ่ได้หลายไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ยหอยจกอันอยู่หันกับผู้พานะ ได้หลายเลยพี่น้องเอ้ยหอยนะหอยเฮากาบ ปลากะ แล้วปลาเข่งสามตัวก้อย ทำนี้ก็โอเคแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะได้มือเทงก็ไม่นะ มาหาให้อยู่กินก็ คอยก็จะได้ย่างมือเทงก่อนพี่น้องเอ้ยอ่ะผู้ปลาก็ออกมาอีกแล้ว ไม่ได้ออกมาในอื่นแน่นะนะหาคุยหนูหินพี่น้อง เมื่อวานนี่คือคุดแต่ว่าบ่ทัน หนูหินลังออกก่อนไปภูผานาง อะ หาคนอยู่หินอีหลีได้พี่น้องเอ้ย ว้าต้นบรรยากาศมื้อนี้ คือคึมคือคักแน่นี่ ผู้ประคำเป็นกะ ลงเกี่ยวข้าวแล้วบ่อนเพิ่นเอ็ดดินกับน้องเพิ่นเมื่อวานนี่พี่น้อง นี่คือเพาะควายนี่ <laughs> เริ่มม่องๆเพิ่นจีดิน แม่ตาน้อยก็จะได้ย้างมือที่เองก่อนพี่น้องเอ้ยเมื่อหาให้อยู่กินก็ สายแล้วพี่น้อง7 โมงจะ8 โมงละ ยังบ่ทันได้กินข้าวยังบ่ทันลงเกี่ยวข้าวอยู่ค่อยกะ เดี๋ยวจะได้มือเทงก็พี่น้องเอ้ยเมื่อพดเบกก็แม่ตาน้อยเทงเพราะละวันนี้นะมาหอดเทงเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะได้ทอดอัน หอยทอดปลาเอาตะกะยังเอ็ดกินก็ไม่ให้อยู่กินก็ หอยได้หลายกว่าปลาอีกปลาได้น้อยเดียวนึง เลอะปลาเอาแต่หอยก็พี่น้องเอ้ย
ควายหั่น เปิดหัวควายกินทีมละ
โอ้ยดอกมันละบีได้ได้เนาะไม่เชื่อกระชามนี่ เชื่อถ้วยดอกมันไปเลย
มือเลยพูดหน้ามาละ
เหรอ
อยู่ฝ่ายก็ยังอยู่
เยอะหำมันยุ่มยุ่มมัน เลือกเอาแล้วพี่น้องไอ้ปลาก็ได้หลายเติบเลยนะนี่ปลามองมาค่ำอะไรปลาเข่งปลาคอนี่ ปลาเข่งค่อยขังไว้ละ หอยได้หลายเติบนี่ ล้างหอยต้มก่อนพี่น้อง ต้มเอาหอยเนี่ย ล้างหอยต้มเร็ว หัวผักกาด แซ่บได้หัวผักกาดได้อ้าวปลายังอีกตัวนึงเลยจ้ะ ล้างอีกรอบนึงพี่น้อง ล้างแล้วแล้วก็จะได้เอาน้ำเชตุ่มพี่น้อง น้ำชื่อจำนี้แหละ เชื่อคืงก่อนพี่น้องเลย เชื่อผักอีตู้ ตู้เชื่อเกือ เกือไปเชื่อวะไม่เห็นเกือเห็นแต่แป้งนุ่ง เกือเชื่อกับทางถุงหมด ซื้อประเดะนำได้พี่น้องเอ้ย ขาดประเดะบ่ได้ได้ขาดประเดะบ่แซ่บ ชื่อตัวหนึง สองตัวสองตัวเออก็ชื่อเครื่องแล้วกับค้างโมก็พี่น้อง ใส่ป่าก่อนพี่น้อง ใส่แกงเว้นป่านี่กะ ไว้กินเวลาขึ้นมาตะเกียวข้าวว้าว ปลากระเดิดนี่ ดอกนี่เนาะ แต่ว่าปลากระมนน้อยพี่เลยบ่ได้ใช่พี่น้องเพราะว่า มันมีขี้ดอกยำนี่ เดือน11เดือน12ใช่แต่ปลาเข่งปลาคอนี่แหละ เอ้า ใส่แต่ปลาเข่งปลาคอพี่น้อง บ่ได้เอาเข่งเอาไปเลยใส่กะปาดตรงนี้ลูก ปลากระมุ่นนะ มีขี้แล้วยามนี้ ปลาตัวเลยชิ้นใหญ่ๆ เลยใส่ ใส่แล้วล้างก่อนพี่น้อง ปลาแม่ตาน้อยก็ได้ล้างแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่ เดี๋ยวสิได้หาล้างเบือผักตำแจ่วใส่หม้อ ค้างหม้อขึ้นโพดก่อนพี่น้องเอ้ย เจ้าปลาลง ใส่ปลาแล้วก็ล้างเบือผักใส่หม้อก่อนพี่น้อง นี่ก็อีตู้ก็ เอามาผักใส่แล้ว แล้วเอาน้ำใส่ก่อน ตำแจ่วก่อนพี่น้อง มันตำแจ่วแกงปลาก่อน มาคิดกระโหยล่ะ ซื้อเอานะพี่น้องเนี่ย ซื้อนำกับเจ้า ตำแจ่วแล้วพี่น้องเอ้ย เอามาคิดเจ้าก่อน คิดก็มาคิดชุก ปรุงเครื่องหม้อแกงปลาแล้วก็มาเบิ่งหม้อต้มหอยเขาพี่น้อง เริ่มพุดอะไรต้มหอยเขาก็พุดปกๆ นะ เดี๋ยวเขาล่นก็พี่น้องเอ้ย เขาล่นเฮิบอันเปิด อันเปิดมันออก สุกแล้วพี่น้องเอ้ย หม้อต้มหอยเขาก็เดี๋ยวจะได้ปรุงก็มานี่ ปรุงแล้วก็จะได้หาแกงปลาอีกได้ ปรุงหม้อต้มหอยก็พี่น้อง ปรุงหม้อต้มหอยแล้วก็จะได้อันค้างหม้ออันแกงปลาต่ออีกพี่น้อง บ่คือมาลงมาปรุงหม้อค้างนี่ โอ้ ปรุงหม้อต้มหอยลงมาแล้ว แล้วก็สิได้ตักอันต้มหอยหากินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย ค่อยบ่ได้ท่าแกงปลาเด้อพี่น้อง เพราะว่าแกงปลาแกงมากินก็เว้นนะ เยอะแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ 8 โมงจะ 9 โมงแล้วนะมะ เดี๋ยวสิได้ลงไปหาเกี่ยวข้าวเลย สายแล้ว ผู้พาตาน้อยลงไปเกี่ยวข้าวละ แล้วได้พี่น้องเอ้ย เนี่ยอยู่ในกินแม่ตาน้อยนะ นะ แจ่วค่อยกะตำแจ่วกับต้มหอยพี่น้องเอ้ย แกงปลาแกงไว้กินก็เว้น มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวอันปั้นข้าวเช้านะแม่ตาน้อยเด้อ หม้อแกงปลากะหากะเริ่มจะพดพี่น้องเอ้ย ให้รอมันพดกว่านี้ก่อน จั่งเอาปลาลง เริ่มจะพดแล้ว ผักยุบแล้วได้ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวอันปั้นข้าวเช้าแม่ตาน้อยเด้อ เพิ่นก็ลงเกี่ยวข้าวมันยังทอค่อยนี่ละ มา มาพี่น้องมา แซ่บค่ะพี่น้อง สวยแล้ว กินข้าวแห้งอ่ะ มาเบิ่งหม้อแกงปลาข้อยกะพดแห้งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะได้ปลาลงก่อน น้ำลายพวกละเนาะ อันนี้ขี้ตม อันนี้ก็ห้าวขี้ตม หอยก็จะเป็นบางใหญ่ๆ เนาะ แกงปลาก็คือจะสุกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรออีกจักหน่อยก่อน จั่งปรุงไว้ ป่นแห้งอะได้ สุกแล้วพี่น้องเอ้ย แกงปลาค่อยนะ ปรุงไว้ก่อน แม่ตาน้อยการขนาดลูกพี่น้องเอ้ย อยากกินข้าวเด้ แม่เอ็ดกินเด้ แม่ตาน้อยก็ย่าแล้วพี่น้องเอ้ย กินข้าวนะ เดี๋ยวสิได้ย่างลงไปหาเกี่ยวข้าวก่อนมานี่ ตาน้อยเอิ้นอยู่ มาแลงมาแลงอยู่ทุก ย่างลงมาเกี่ยวข้าวหอดเหือหน้าพี่น้องเอ้ย ผู้เขาเกี่ยวคนคอยละ ข้าวกำลังเริ่มจะลง กำลังเย่ ใครได้แต่มันยังเหลือน้อยนึงอะ ยังสองหือ ยังหือนี่ก็เหือพูน หัวหน้าพูน
ปีหน้าอยู่ คือไว้ ปีหน้าไทยมันคงที่แน่นอน ขายไฟฟ้านี่ประหยัดน้ำมัน
งานก็ไข่มดนี่ ว่าเอา
ไทยแล้วไทยลาวอีกไทยพันนี้นะ
เขาให้จะให้พักเอา
เคยได้เถอะ
เขาไม่ได้ดำเอา
คือเขานำโท
เลยชมชมก่อน ต้นน้ำชมมันขึ้นออกมาเลยเก็บฝนตกกา
คุณจะโดนลงน้ำครับ
มันข้ามป้องนั้นมันจะได้โลดอก
ลงเขาป้องยังแห้ง บ่ป้องนี่พาด
<laughs> ไปนาอันงูลงผ่านั้น น้ำนี่ยุบก็หลาย
หมอได้เขาแล้วจะเห็นเขาเบิ่งหมู่เกี่ยวเห็นว่าเขาอยากเกี่ยวว่าเนี่ย เพิ่งเขาไปเดินเกี่ยวก็แบบ
โอ้แตงแท้ลูก เฮ้ยเจ้าก็ยังอยู่เด้อ
โอ้เจ้าเกี่ยวแล้วก็เขามาเห็นนี่กัน แต่พี่น้องคือกันนี่แหละ อ้าวคือพกคือเกี่ยว ถ้าคุณที่นี้มันโอ้ ถ้าคุณไป
อันเต็มรถนะเนาะ มันก็เฮาเดียวแหล้ว